สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์ 2024 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน ตัวตนจริงๆในวิญญาณของเราเป็นความรัก โกรธ เกลียดใครไม่เป็นเลย จริงๆ เราเป็นแสงสว่างไร้ความมืด จริงๆ พระเจ้าทรงเป็นความรัก และเราคริสเตียน ผู้เชื่อเป็นลูก ก็เป็นความรักเช่นเดียวกัน ความรักชนิดที่เป็นของพระเจ้านี้ มีคุณสมบัติลักษณะอย่างนี้คือ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึง 8 ได้บอกว่า ความรักเป็นการอดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักเป็นการไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักเป็นการทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ความรักไม่มีวันสูญสิ้น ทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติใหม่ของผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่ ได้เป็นลูกพระเจ้าแล้ว วิญญาณข้างในของเราเป็นความรัก ชนิดแบบของพระเจ้าเลย พระเจ้าทรงเป็นความรัก เราก็ได้เกิดเป็นความรักเลย ไม่ใช่พยายามทำตัวให้รักคนอื่น แต่ความจริงในโลกวิญญาณคือ ตัวตนจริงๆในวิญญาณของเราเป็นความรักเลย โกรธ เกลียดใครไม่เป็นเลย รับรู้ความจริงนี้มากเท่าไหร่ว่าเราเป็นความรัก ไม่ใช่มีความรัก ซึ่งถ้ามีความรักอาจสูญเสียหาย พร่องไปได้ แต่เมื่อเป็นความรักตามธรรมชาติ โดยการเกิดมาเป็นความรัก ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะเกิดมาเป็น มีประสบการณ์กับความจริงนี้มากเท่าไหร่ เราก็จะสำแดงธรรมชาติใหม่ที่เป็นความรักได้มากเท่านั้น เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รับรู้ความจริง ซึมซับ รับเอาความรักจากพระเจ้าที่สถิตอยู่ภายในวิญญาณของเรา และฝึกฝนที่จะยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราให้พระเจ้าใช้ ก็คือปล่อยให้ความรักจากภายในวิญญาณสำแดงออกมาเป็นการกระทำนั่นเอง พระเจ้าอวยพรครับ